Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your right.
yellow tape gang.
Waka Flocka.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em. We grill 'em. We grill 'em.
Here we got the fucking jam.
We grill 'em. We grill 'em.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โคตรพิเศษเลยครับ เฮ้ย เราไม่ซื้อรถแบบครอบครัวสี่ประตูมานานมากนะ
นานมากพี่
เพราะว่า
สี่ปีไม่รวมไม่รวม G นะ อันนี้เป็นรถเก๋งสี่ประตู
เปลี่ยนจากพานา
อ๋อ
ใช่ เป็นจากพนา อันนี้เป็นรถสี่ประตูเบลเล่
เบลเล่
คือคันนี้อยากได้มันตั้งนานแล้ว
เล่นเกมอยู่
โคตรสวย
จริงๆ แต่ว่ามันเป็นเครื่อง V วี สอง แล้วแบบว่าราคามันแบบเกือบสามสิบล้าน
อืม เฮ้ย
แพงเกิน แต่พออันเนี้ยเป็น วี หก Hybrid
วี หกเหรอ อ๋อ วี หกไฮบริด
ใช่วี หก Hybrid
มีมีวีวีหนึ่งไหม
ใช่ไหมฮะ อันนี้มันเครื่องวี หก ใช่ไหม วี หก Hybrid ราคามันเลยลงมาเยอะมาก
วีหนึ่งจะถูกปะ ตามมุกคุณเฉย
อ่าพื้นฐานหรือว่า พวกวัตถุดิบหรือว่าการลดอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยยกเว้นแค่เครื่องยนต์
อ๋อแล้วแค่เครื่อง
อ๋อแค่หายไปหกสูบ
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยไม่จำเป็นต้องขับ วี สอง หรอกเท่
ใครพี่พี่หรือพี่เตยอยากได้เนี่ยจริง
อะไรนะกูอยากได้เอง
ๆอืม
ใช่แต่ว่าเหมาะเหมาะกับผู้หญิงขับมากกว่า
แล้วก็บิวเลย นี่
ใช่นี่ให้ดูกุญแจก่อน นี่
โคตรเท่เลยนะ
นี่ข้างๆเขาจะมีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อมีเป็นแบบ
แบบ
อะไรพี่พี่บัฟเหรอ
diamond cut
อ่า
เวลาสัมผัส นี่เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียด diamond cut ในรถอีกเพียบเลย
เค
ผมไปดูรีวิวมา
โคตรเท่นี่พี่
ดูรีวิวมา
นี่ อันนี้ก็เป็นโลโก้ B นะครับ นี่ก็กดล็อกกดกดล็อกล็อกรถแล้วก็เปิดท้ายรถนี่ก่อนที่เราจะไปดูรถนั้นเรามีมาที่โชว์รูมมอเตอร์พาร์มที่เราซื้อมาคันนี้น่าจะเป็นคันที่สองแล้ว
นี่
เราไปถ่ายตอนที่ซื้อ Cayenne Porsche Cayenne มานะครับ แต่ว่ารถที่เนี่ยเขามีตัวเจ๋งๆเยอะมากเลยเดี๋ยวพาขึ้นดูชั้นสอง นี่เลย Toyota จี อาร์ แปดหก นี่คันนี้ยังว่างอยู่นะ สีดำนี่เพิ่งเห็นคันจริงเหมือนกัน เป็น จี อาร์ แปดหก มันเหมือนดูมันเหมือนคันคันเล็กกว่ารุ่นที่แล้วนะ แต่ว่าไม่เล็กนะ
ใหญ่กว่านะ
คือคันจริงอ่ะดูเหมือนเล็กนะ แต่ว่า
ใหญ่กว่า จี อาร์ รุ่นที่แล้วพี่
ใช่ นี่แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เจ๋งมากก็คือนี่โฟล์ค จี ที ไอ โฟล์คกอล์ฟกอล์ฟ จี ที ไอ ที่บอกว่าถนนยนต์เนี่ยถนนยนต์อันนี้คือตัวใหม่เลย ถามราคาไม่เหลือเลยห้าล้าน แล้วก็อีกคันหนึ่งพีคสุดๆเลย
นี่
คันนี้ที่ผมเพิ่งซื้อไปแต่ว่ามันเป็นสีเทา คันนี้เป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า Nismo Special Edition นะครับ สีขาว ตอนนี้สีขาวมีแค่สองคันในไทย สีเทาที่ผมซื้ออ่ะ ตอนแรกมันบอกว่า limited สามร้อย คันไทยมีไม่เกินสามคัน
อยู่ไทยเป็น เป็นสิบแล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเกือบสิบคันแล้ว เจ็ดแปดคัน แต่สีขาวเนี่ย
ลองจัด
มีแค่สองคัน คือดูในรูปอ่ะ อยากให้ดูใกล้ๆ ดูในรูปกับสีขาวนึกว่าแบบเป็นขาวธรรมดานะแต่นี่เป็นขาวเมทัลลิกนะ
เฮ้ยมีข่าวมุกใช่แบบมีแบบเกล็ดๆด้วย
เออ มันดูใกล้เห็นไหม คันนี้จะเหมือนของพี่โอทุกอย่างเลย ต่างแค่ที่เป็นเลขตัวถังที่มันจะเป็น Special Edition แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคาร์บอน วันนี้เราถ่ายไว้ที่สิบสอง
ยัง ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกครับ รถมันไม่ผลิตแล้วแล้วมีแค่สามร้อยคันทั่วโลก
มีน้อยแล้วก็มีน้อย แล้วก็สีขาว
สีขาวในไทยมีแค่สองคัน
สีขาวมีน้อยด้วยในไทย
ใช่ครับ สเปค ดูง่ายๆเลย ถ้าสเปคญี่ปุ่นนะ ตรงนี้จะมีรูเว้ย นี่ มีรูตรงนี้
อ๋อ
ใช่ถ้าสเปคอังกฤษจะไม่มีรู
อ๋อไว้ใส่ใส่ใส่ป้ายทะเบียน
ใส่ป้ายทะเบียนง่ายขึ้นใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วอ่ะกระจังอันเนี้ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสปอร์ตเป็น black spec อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจากที่มันเป็น grille สีเงินอ่ะ มันจะเป็นสีดำแต่ว่าผมมองว่าจริงๆอ่ะสีเงินสำหรับส่วนตัวนะ
อ๋อ ชอบสิ่งนั้นมากกว่าใช่
ชอบสีเงินมากกว่าเพราะมันทำให้ดูหรูหรากว่าแต่อันเนี้ย
แต่อันนี้ดูดุมากเลยนะ
มันทำให้เป็นสปอร์ตขึ้นใช่มันมันดูให้เป็นสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวดูดูคันนี้ดีๆนะจะมีสีดำเป็นสีดำสีดำใช่ไหมเดี๋ยวดูคันนี้ไปดูคันที่ผม
ดูแล้วแบบ ของพี่ยัง
แล้วก็นี่ล้อดำด้วย ล้อดำเบรกแดงคือคันนี้ให้ออกเป็นสปอร์ตคือเขา config มาเป็นสปอร์ตจริงๆแล้วอ่ะมันมีสองคันให้เลือกอะแต่ว่าพอเห็นผมเห็นคันนั้นคือสเปคคือแบบ
โคมไฟแม่ ใช่เลยตรงใจเลย
ออกมาจากใจเลยใช่ชอบชอบ grille ที่มันเป็นสีเงินมากกว่าอันนี้มันดูสปอร์ตเกินแล้วรถสปอร์ตเราขับเบื่อแล้วอะเออ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
อันนี้เป็นสีดำ Bentley Flying Spur นะครับสีดำ metallic นี่ให้ดูข้างหน้าเมื่อกี้ที่เทียบกันนี่ grille นี่ หล่อกว่าปะ
โคตรหล่อวี
คือมันดูหรูกว่าอะมันดูแบบสีเงินวิงวับวับวิงวับอันนั้นคือเหมือนเป็นดำแบบ
พีจัด ใช่
ไม่เงาอะแต่อันนี้พอสะท้อนกับแสงแล้วมันดูแบบ วิบวับวิบวับแต่อย่างที่บอกอะต้อง wrap ถ้าไม่ wrap ก็ เป็นรอยง่ายเป็นรอยขนแมวอะไรอย่างงี้ง่ายแต่ว่า wrap เนี่ยเดี๋ยวเราขับออกที่นี่แล้วเราไปที่นู่นเลยครับอ่าก็ต้องที่ Speed Wrap ดิครับ
อันนี้อันนี้เรากดได้ไหม
นี่เราโทรเราโทรจองไว้เรียบร้อยแล้วนี่
เรียนได้ไหมเออเออ
เจ๋ง เจ๋งอย่างหนึ่งคือตอนแรกอ่ะนึกว่ามันแบบว่าเป็นรอยเป็นแบบว่าเป็นเป็นลายเส้นบุ๋มอะไรอย่างงี้เว้ยแต่ไม่ใช่มันเป็น grille สีเงิน ลากเข้าไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็อันเนี้ยมันปิดเปิดได้นะ
เปิดได้ไหม
ปิดเปิดได้เอาหุบเข้าไปได้แล้วก็เปิดเข้าไปได้ใช่แล้วตรงนี้มีไฟด้วย นี่ตรงนี้มีไฟด้วย
ที่ดิบดิบนี่นี่นี่มีไฟด้วยใช่
ไฟด้วย นี่แล้วเมื่อกี้ล้อสีดำอันนี้ก็เป็นล้อสีเงิน
โอเค
เป็นล้อสีเงินเงาๆแล้วก็นี่มีเงินเงาๆตรงนี้อีก
อุ้ยมีไฟ
เป็นรูปตัว บี แล้วก็เนี่ยพวก grille เมื่อกี้เป็นสีดำหมดใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสีเงินตัดมันจะดูดี detail ความหรูอะไรอย่างนี้หน่อยแล้วก็เบลเล่ตัวเนี้ยที่ผมชอบมากสุดเลยคือข้างหลังเว้ยข้างหลังคือมัน ผมว่ามันเป็นรถที่ข้างหลังสวยที่สุดในรุ่นหนึ่งเลยนะมันเรียบๆแต่แบบโคตรหรูเลยเนี่ยทำแค่เขียนว่าเบลเล่แค่นี้
ใช่ โคตรเท่
ตัวอักษรต่างหากเงียบๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อะไรพี่
เวลาเปิดหาหาที่เปิดท้ายรถหน่อย
เอาเอาเตะเตะเอออย่างนั้นนะใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดท้ายรถยังไงรู้วะ
ยังไงพี่
นี่กดที่ตัว บี ตรงนี้
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
โคตรเท่
โคตรเท่
เอาเป็น plug-in เหรอ
ใช่เป็น plug-in hybrid นี่ข้างหลังก็ใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้สองใบ
ตัวใช่ปะ
อ่า
โอ้ใหญ่มาก
ใช่ข้างหลังก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่ขนาดมีแบตแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยนะถ้าถ้ารุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่ไฮบริดอะตรงนี้จะใหญ่
ลงไปลึกเลยดิ
ใช่จะใหญ่กว่าเยอะเลยใช่แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วอะเดินทางได้สะดวกสบาย มาไปดูจุด peak ภายในดีกว่าก็คือล้อตัวนี้เป็นล้อยี่สิบสองนิ้วเป็นล้อตัวท็อปเลยคือถ้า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 ไม่ config ถ้าไม่เป็น config พิเศษอ่ะก็จะได้ล้อยี่สิบเอ็ดนิ้วจะเป็นอีกลายหนึ่งไม่สวยแต่ว่าตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปยี่สิบสองนิ้วหน้าหลังเลย
เอ้ยผมมองว่าสวยก็สีดำนะ
ล้อยี่สิบสอง
ใช่
นี่ มาดูข้างในครับ ข้างในดู ไม่เลอะด้วยข้างในเป็นสีส้ม
ไม่แน่
น้ำตาลออกส้มนิดนึงนะฮะ
มีแอร์ต่อมาจากตรงนี้ด้วย
นี่ให้ดู
อุ้ยมีแอร์ด้วย
นี่ปรับนี้สุด
ไหนพี่
ใหญ่ปะ
ใหญ่จัด
สบายปะเนี่ยวันนั้นมาลองอันนี้ปุ๊บ
คือโดนโดนโดนนี้ปุ๊บจดเลย
ไม่ใช่อันนี้ยังเฉยๆนะแล้วตอนนี้ผมเป็นคนที่ติดเกมมากๆเลย กดกดลงกดลงเออ นี่อันนี้เอาไว้โน้ตบุ๊กได้อันนี้เป็น option เสริมนะ
อันนี้ไม่ได้มีมาติ๊กใช่ไหมติ๊กมา
ใช่เป็น option เสริมนะอันนี้ option น่าประมาณเกือบสามแสนนะ
อันนี้
แค่ตรงนี้ใช่
โดนะ
ปกติอะเวลาถาดรองลงมามันจะเป็นแบบพลาสติกธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่ให้ดูนะ
เป็นหนังเลย
โอ้โหรูหลาหมาเห่า
ตรงนี้เป็นหนังนะ
เป็นแบบอัน หนังเดียวกับเบาะเลยถูกต้องเลยพี่
ใช่
พี่ผมชอบตรงนี้เลยสำคัญตรงนี้หมอน
สบายเลยใช่ไหม
หลับเลย วางปุ๊บจะหลับแล้วอ่ะตาตกหมดแล้วอ่ะจะหลับเลยอ่ะดูดินี่ก็เป็นสีดำด้วยนะสวยงามนะ
อย่างหล่อ ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็น option อีกอย่างหนึ่งอันนี้อย่างแพงบอกเลย
อะไรพี่นี่คืออะไร
นี่มีมีทุกจุดเลยนะ
เอ๊
อ๋อ
ใส่ใส่ใส่ไส้ไอคอนทิ้งได้เลยดูดใส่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 โอ้โหถูกใจพี่
แต่จริง ใช่ใส่ไอคอร์ได้
เหมาะกับพี่มาก
แม็กเลย
ไม่ใช่มีอันเดียวนะตรงนี้ก็มีนี่
อ๋อปกติรถรุ่นอื่นเราจะไม่ค่อยเห็นมีนะ
ตรงนี้ก็มีอันนึง นี่ ตรงนี้ก็มีอันนึงนี่
อ๋อเออ
เอาไว้ใส่ไอคอร์ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้เป็น option ตัวท็อปคือคันนี้ราคาเริ่มต้นมาประมาณสิบสี่กว่าใช่ไหม คันนี้รวม option แล้ว สิบเจ็ดจุดห้า option เกือบสี่ล้าน แล้วก็นี่ให้ดูคันนี้เครื่องเสียง เครื่องเสียง Naim นะครับเครื่องเสียง Naim คือเครื่องเสียงตัวท็อปของ Bentley Naim นี่คือจะเป็นเครื่องเสียงระดับ
ระดับโลก high-end เลย
high-end เลยใช่แล้วก็ เขาออกแบบมาเพื่อที่แบบผลิตมาเพื่อเบนลี่คันนี้โดยเฉพาะอ่ะเสียงก็คือมันจะดีที่สุดในที่ที่อยู่ในรถคันนี้
มีเฉพาะตัวท็อปเลย
ประมาณนั้น ใช่มันเป็น option เสริมก็เป็นลำโพงตัวท็อป
ก็เลือกเลือกท็อปหมด
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดูข้างใน มาถึงกุญแจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับจริงๆกุญแจมันเป็น keyless เลยเข้ามาก็มาใกล้ก็เก็บกุญแจอะไรอย่างนี้ไว้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นรอยง่ายก็ต้องไป wrap ที่ Speed Wrap เนี่ยเขารับ wrap ภายในด้วยนะด้วยความที่มันเป็น piano black อ่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นรอย
เป็นรอยเป็นรอยขนแมวได้ง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวต้องไป wrap นะฮะ
อุ้ย
นี่
เยโด
เท่โคตรเท่
ตรงเนี้ยรถเบนเล่ด้วยความที่รถแบรนด์เขาอะเกือบร้อยปีนะเป็นร้อยปีนะก็คือมันมีความอันนี้มันจะเป็นดิจิตอลแบบรุ่นใหม่ถูกไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นคลาสสิกแบบอารมณ์เหมือนกับแบบรถเก่าๆอย่างเงี้ยเรากดปุ่มนี้ครับ ได้
เกินปุยมุ้ย
มันก็จะกลับมาเป็นหน้าจอบอกอุณหภูมิ บอกเป็นเข็มทิศแล้วก็นาฬิกา
แบบ แบบเก้าศูนย์เลยนะ
อ่า เป็นยุคแบบ เฮ้ย เกิน เก้าสิบ นี่ นี่ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลย แอล อี ดี สีฟ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เบนเล่เขาใส่ใจรายละเอียด อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ เวลาผิวสัมผัสอะอยากให้มาดูใกล้ๆผิวสัมผัสพวกอะไรที่นิ้วเราสัมผัสอะ
เป็น เป็น diamond cut
ทั้งเปลี่ยนเพิ่มเสียง อ่า อุณหภูมิ แอร์ โหมดการขับขี่อย่างเงี้ยเขาจะเป็น diamond cut หมดเลย อันนี้คือสตาร์ทรถแล้วนะ มันเงียบ มันเงียบมากด้วยความ
เอ้า อันนี้สตาร์ทแล้วเหรอเออผมก็นึกว่ายังไม่ได้กด
ใช่ ด้วยความที่มันเงียบที่ว่ามันเป็นไฮบริดแล้วรถเขาต้องการที่รถมัน สองจุดห้า ตันใช่ไหม จริง ๆ แล้วอ่ะมันจะระบบซับเสียงอะไรอย่างเงี้ย ต้องการให้ภายในมันเงียบที่สุด
อ๋อคือเป็นแบบเป็นแบบ luxury เลย
ใช่ แล้วยิ่งมาเป็นระบบไฮบริดเนี่ย อันเนี้ยคือแบบเวลาขับรถนี่คือจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
โอ้
คือจะเงียบมากใช่แล้วยิ่งใช้
จอดอยู่กับที่นี่อย่างกับดับเครื่องอยู่
แล้วยิ่งได้เครื่องเสียงตัวท็อปอย่างนี้นะ คือแบบสุนทรีแบบสุดยอด ตัดสินใจไม่นานเลยในการเลือกรถคันนี้คือแบบชอบมาก ออปชั่นคือแบบโดนหมดทุกอย่าง
โคตรเท่
มาที่โหมดวิวนะครับ เราจะให้แผนที่มันอยู่อันนี้เต็มๆก็ได้ หรือว่า จะให้มี ตัวรอบมาตราวัดก็ได้ นี่เราก็จะเปลี่ยนโหมดตรงกลางได้หมดเลย นี่อันนี้เป็น night เป็น night vision นะครับ มันสามารถจับจับรูปแบบคนเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยตอนกลางคืน
เออเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องนี้เขายังทำดีเลยอะไอที่ปิดอะที่ปิดที่ที่จุดบุหรี่อะ ยังมีแบบ เป็น diamond cut แบบนี้เลย ไปเราไปเธอเธอนั่งหลังแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย ดูมือผมดิ ประตูข้างหลังนี่คือมันใหญ่มากอะ มา สัมภาษณ์คนนั่งหลังเลยครับ
<laughs> ไม่มีเพื่อนด้วย
เป็นไงบ้างครับพี่เตยความรู้สึก
เออไม่ไม่น่าจะได้นั่งหนังเท่าไหร่
มันบังคับได้หมดเลยนะ ก็คือ seat เนี่ย สมมติกดปุ่ม seat นี้ใช่ไหมเราปรับเบาะ อันนี้คือเบาะอุ่นร้อนเย็นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย อันนี้เอาออกมาได้นะ นี่
อืม
เป็นแม่เหล็ก ดูดิ
เหมือนโทรศัพท์
เฮ้ย
นี่มันเอาออกมาได้เลย
เขาเอาออกมาทำไมคะอ๋อแบบแบบ
เอาออกมาบังคับ
อ๋อ
mobile
ใช่แล้วตรงแล้วตรงที่สัมผัสอะดูข้างหลังดิ
บังคับบังคับ
เป็น diamond cut ด้วยนะ
โหทั้งคันเลยที่ของ
รีโมทคอนโทรลรีโมทคอนโทรล
รายละเอียดตรงเนี้ย
อันเนี้ยดูนะ สมมุติว่าบังคับเรากดเข้าเข้าเมนู seat ใช่ไหม แล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้เพื่อบังคับเก้าอี้อันนี้ นี่แล้ว
เฮ้ยเลื่อนเองเลย
เนี่ยเราบังคับจากข้างหลังได้เลย นี่
อ๋อคือนั่งหลังสามารถบังคับข้างหน้าได้เลย
ใช่
ต้องมาถึงข้างหน้าด้วย
อันนี้คือฟังฟังฟังก์ชันที่เขาคิดค้นขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็
กดมาเร็ว
เหมือนเดิม
นี่อันนี้อันนี้เป็นแม่แม่เหล็กดูดนะกดเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปนี่เป็นแม่เหล็กดูด
อุ้ย
อ๋อ
ออกไป ใช่
เขาศึกษามาอย่างดีนะคะ
แล้วแล้วนี่ซื้อมาไม่รู้เรื่องเลย
ผมดู
อันเนี้ยคือตอนแรกด้วยความที่เป็นคุณแม่
อ่า
ให้ลูกกินข้าว
ก็คิดว่าเอามาให้ลูกกินข้าวก่อนไปโรงเรียน
ใช่ใช่ต้องให้ลูกกินข้าวใช่ใช่พี่
ใช่
ไม่แต่ว่าถ้าเราเป็นแบบว่าในวงแวดวงวงการธุรกิจแล้วก็อ๋อเอาไว้วางโน้ตบุ๊กอะไรอย่างงี
ไม่ไม่ต้องวางโน้ตบุ๊กครับ
้
วางทำไมครับ อันนี้ไว้วางกาแฟโน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้ นี่เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์จากตรงนี้ได้เลยต่อ Wi-Fi แล้วก็เป็น iPad ได้เลย
ไม่ไม่วางกาแฟแล้วถ้ามันหกทำไง
ไม่หกครับ ด้วยความที่ใช้โช้คอะไรอย่างเงี้ยคือเขาออกแบบมาแล้วว่า
นิ่มมาก
มันนิ่มมากถ้าเราวางกาแฟแล้วขับแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หก
โอเคก็เดี๋ยวให้ลูกเอาน้ำแดงมาวาง
โดนทืบโดนทืบ ดูแลโดนที่ ตรงนี้ก็มีใส่นี้ได้ครับใส่แก้วกาแฟและแก้วน้ำแล้วก็ มี ช่องชาร์จไฟเก็บของอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแล้วที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันจะมี option ที่แบบเป็น seat นั่งไว้ตรงกลางใช่ไหมคืออันเนี้ย ด้วยความที่มีลูกสามคนก็สามารถนั่งตรงกลางได้แล้วก็นี่ เขาเอาแบบมาให้มีที่พักเอ้ยนี่เก็บของได้ป่ะโอ้นึกว่านึกว่าเป็น
ตัวที่พักของเด็ก
นึกว่าที่วางที่วางหัวมีเก็บของนี้ได้อีกนะเนี่ยซ่อนได้
นี่ไงมันยืดขึ้นได้เนี่ยเนี่ยยืดได้ปะ
ไม่ได้อันนี้ไอ้นี่ไง
ไม่ได้คิดเอง
ประมาณนี้
ไฟอันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแก้วคริสตัลเอาไว้กินแบบไวน์แบบแพงๆนะครับนี่ตรงนี้ไฟ
บันดาลใจ เยโด ไป
ได้รับแรงบันดาลใจจากใครคะ
แรงบันดาลใจจากจากคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่เป็นรูปคริสเตียโนโรนัลโดขับสีนี้คันนี้
ผม อ่านี่นี่เอาดอกไม้ให้
แบบนี้เลย
สะกิดยิกยิกเลยอ่ะไปไปไปดูเร็วๆ
เออ ต้องตรงนี้ว่ะ ครับ นั่งนั่งสบายมาก
แม็กแม็ก
อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากสุดก็คือสมมติว่าเรากำลังไปงานตอนกลางคืนใช่ไหม เฮ้ยเราไม่เห็นหน้าเราเราไม่มีกระจกเตรียมมาอย่างนี้นี่กดปุ่มนี้นี่ นี่นี่ นี่ นี่กระจกสามารถมองเสริมสวยเราก่อนได้แล้วก็เพิ่มไฟตรงนี้ได้ด้วยไฟคือระบบเป็นระบบสัมผัสนะ นี่แต่ โอ้ข้างหลังโคตรสบายอ่ะ เบียดไปตรงกลางแรงๆเลย นี่ครับ ขับยากปะ นุ่มปะ เหรอ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
พอได้ได้ซื้อรถมาแล้วเนี่ยก็คือต้องมาที่นี่เลย Speed Wrap นะครับนี่ต้องมา wrap สายก่อนเพราะว่าไม่งั้นไม่กล้าขับรถทุกคันเลยนะเอาจริงๆทุกคันของผมเลยที่ซื้อเนี่ยก็คือ wrap ที่พี่โอหมดเลยก็คือนอกจากจะ wrap ภายนอกภายนอกได้แล้วนะก็คือภายในเนี่ยทุกอย่างที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ภายในเราก็จะ ที่นี่เขาก็รับ wrap ภายในด้วยนะพวกแบบว่า piano black เป็นอะไรแบบเนี้ยต้อง wrap ให้หมดเพราะว่ามันเป็นรอยง่ายอย่างที่บอกนะครับเนื่องจากมันเป็นแบบสแตนเลสสีเงินแล้วก็ piano black สีดำพวกแบบคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้อง wrap ภายในด้วยไม่งั้นมันเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วเดี๋ยวเนี่ยทางเนี้ยเขาจะ renovate ย้ายไปที่ใหม่นะครับก็คือจะอลังอลังกว่าเดิมเยอะมากเลยนะย้ายไปอยู่ตรงข้างตรงข้ามคาเฟ่ของผมเลยก็คือตรงถนนนครอินทร์นะครับก็ใครสนใจติดต่อเพจ Speed Wrap ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ wrap ดี wrap ดีจริงๆคือไม่ใช่ถ้าแบบว่าเอ้ยรู้จักกันนะแต่แบบว่ารถที่เราซื้อมาแบบราคาก็ไม่ได้ก็ไม่ถูกใช่ไหมเออเราก็ต้องแบบ รักษาดูแลรักษาดีก็ที่นี่เลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีวิวรายละเอียดการใช้งานอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ทิ้งรถไว้ wrap ก่อนประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วเดี๋ยวค่อยมารับต่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดินทางไปดูไบนะครับไปคุยโปรเจกต์พิเศษแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนเราฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Yay! Welcome to Daddy Cat. Yay, Daddy Cat. No,
รู้ได้ไงว่าเป็น Daddy
ที่เราไปดูไบครั้งนี้เราจะทำอะไรครับพี่ตูน
เราจะไปดิวให้เขาทำมอสปูดมาลงที่ประเทศครับ ตอนนี้นะ
มอสอูดเลยเหรอ
ใช่
อยากรู้ feel สภาพอากาศไหม feel เหมือนแบบยืนหน้าคอมแอร์ไปดูบุหรี่แบบร้อนจัด ก็บวกแล้วกันน้องๆแต่ไม่ได้บวกบวก